นี้เราจะมา
ครับผม
พับกบให้พบกับให้
นะครับแคชเชียร์คนสวยของเรา
แท้แล้ว แท้แล้ว
ไหนๆก็กลับมาเนาะมูเลยว่าเตรียมนะครับผมวันนี้
ครับผม
นะครับวันนี้ก็มาพอในส่วนของงาน มือเนาะมันจะเป็นไขควงมือตัวเล็กนะครับผมซึ่งเราก็จะมีด้วยกัน2แบรนด์นะครับผม ได้เลย จะเป็นในส่วนของตัวเลขเนาะจะเป็นในส่วนของ 3.6 โวลต์นะครับผมสองตัวนี้นะครับผมคือชาร์จแบตเนาะครับผม ซึ่งแบรนด์แรกเลยนะครับของบอสนะครับผมซึ่งเป็น gen ใหม่ของบอสละจะเป็นบอส O3 นะครับผมตัวนี้เลยตัวนี้ก็จะมีอยู่2โมเดลนะครับ gen 3จะมี2โมเดล คือในส่วนของโมเดลที่ประหยัดแถมในส่วนของดอกสว่านมา1ตัวแล้วก็เป็นชุดดอกสว่านไปเลยราคาใกล้ๆกันเลยประมาณ 1,300 1,400 บาทนะครับผม gen ใหม่หน้าตาเป็นหน้าตาเป็นประมาณนี้ เลยไอ้โจ นี่ มีไฟ LED นะครับผมมันจ้าซะเหลือเกินนะครับผมนี่ LED ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มีดอกแถมมาตรงนี้นะครับผมซึ่งก็จะมีอยู่2ตัวนะครับผมจะแถมเป็นตัวดอกแบบนี้แล้วก็ชุดดอกนะครับ ราคาประมาณ 1,300 1,400 นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ MAKITA นี่ MAKITA ตัวนี้ก็เป็นชุดใหญ่เลยโจ ชุดใหญ่ประมาณนี้ นี่เลย แถมดอกมาจุกๆแบบนี้เลย
ชุดใหญ่จัดเต็มครับผม
ชุดใหญ่ไฟกระพริบมิบมับนะครับผม
มาเมีบมาเมีบ
แล้วแต่โจเนาะ นี่เลยคือดอกมาแบบจุกๆนี่เลยครับดอกอย่างละ3เบอร์นะครับเบอร์1 HP 1 3 2 3 3 3นะครับผมจัดมาแบบจุกๆแบบนี้เลยแน่นๆนี่เลย
มันต้องซื้อแยกนะครับก็คือ
แม่นครับ
ยกเซตไปเลย
นี่ตัวเครื่องมันก็จะมีที่ทานนะครับผมซึ่งจะแตกต่างกับของบอสเนาะ นี่ขันเข้าขันออกนะครับขันเข้าขันออกนะครับงอได้นะครับผมแบบนี้เลย นะครับ ปิ้วนะครับผมนี่เลยหน้าตาประมาณนี้
ครับผม ครับผม
ไอ้โจแค่พอยังไงวะ
พอเนี่ยครับ
พอยังเงินเตอะ
พออย่างอื่นก็ได้ครับ
พอยังไงมา นี่ตัวไขควงงานมือเขาก็มีนะครับสิ่งที่จะเป็นในส่วนของไฟฟ้าเนาะเป็นมือหมุนก็มีนะครับไขควงจากแบรนด์บอสไปเลย1,390ตอนนี้มีลด 5% วันนี้วันสุดท้ายนะครับผม นี่เลยไขควงมือนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของวีล่าและซาต้าเดินเลย ในส่วนของซาต้านะครับผมเดือนนี้ซาต้ามีลด 5% นะไอโจ
ครับผม
5% ไปเลยนะครับ ซาต้าก็มีนะครับหน้าตามันจะประมาณนี้ นี่เลย ด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายก็จะมีในส่วนของ ดอกนะครับผมจะเป็นทอกจะเป็นสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมนะครับมันมีมาทั้งหมดเลย แบบนี้เลย หัวนะครับถอดเปลี่ยนได้นะครับผมในหัวมันจะมีลูกปืนนะโจตัวนี้ก็เก็บไว้ดีๆนะครับหาย มาได้รับประกันนะครับตัวนี้เนาะตัวเครื่องมันก็จะมีรับประกันนะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับถ้ามีปัญหาก็เข้ามาเคลมกับทางร้านได้เนาะทุกตัวของทาง ซาต้าเลยนะครับมีประกันนะครับเว้นบางตัวเนาะอย่างเช่นในส่วนที่เป็นฟันเฟืองนะครับจะมามีประกันนะครับผมสามารถเข้ามาพอได้เลยตัว hand tool ทุกตัวนะครับของซาต้ามีรับประกันนะครับผม อย่างชุดกอแกกตัวนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะครับผมกอแกกสองด้านเลยนะครับผมราเชอร์สองด้านเลย อันนี้เลย ชุดใหญ่แบบนี้
ผม
ซาต้านี่ก็เป็นแบรนด์เกี่ยวกับช่างยนต์เนาะไอโจ
ครับ
ตัวที่นี่ตัวที่
สำหรับช่างต้องมีครับตัวทีนี่สำคัญครับ
แมน ครับผมตัวที่นะครับค้อนทุกตัวเลยจะค้อนหงอนค้อนเล็กค้อนยางมีหมดเลยก็แกกนะครับผมปัจเจปอนปัจเจปอนของซาต้าเพิ่มรับประกัน3 เดือนนะครับผม ถ้ามีปัญหากัน เอามาทางเราได้นะครับผมมีตั้งแต่ 3/8 1/2 เป็นจนถึงตัว200 นิวตันเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่10จนถึง200 นิวตันเลยไอ้โจ
ครับผม
แล้วก็ขยับมาหน่อยนี่เลยวีล่า ซึ่งวีล่านะครับตัวไขควง hand tool เปิ้ลนะมีประมาณ 2-3 รุ่นที่เขามีของในตอนนี้นะครับผมซึ่งเยอะมากนะครับผมไอ้โจเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยเป็นตัวเล็กๆตัวนี้เลย นี่เลย แบบนี้พกติดบ้านนะครับผมนี่ นึกว่าน้องอึ่งอ่างนะครับผมนี่ อาจารย์นี่
ฝนตกแล้วเหมือนเนาะ
เหมือนเลยนะครับผมตรงนี้ต้องดึงนะครับผม หมุนท้ายนะครับผม มาเอาดอกขึ้นมาใส่ตรงนี้เลยนี่ นะครับผม ตรงนี้เล็กกระทัดรัดนะครับผมสามารถพกติดบ้านไว้นะครับสำหรับพ่อบ้านท่านใดเนาะแนะนำตัวนี้เลยตัวต่อไปไอ้โจ นี่เลย ขยับมาอีกรุ่นหนึ่ง อันนี้ประกาศแถมในส่วนของถุงมาขึ้นนะครับผม ตัวนี้นะครับยืดหดได้นะครับ ยืดหดได้นะครับ ตัวนี้หน้าท้าย มีในส่วนของดอกแบบนี้มาให้นะครับผมในส่วนของไขควงเนาะ
ครับผม
ประมาณนี้นะครับผมราคาก็ดีตัวนะครับฟังก์ชันของมันก็ดีถอดนี่ได้นะครับผม จากวีด้านะครับ แล้วก็เจ้าก็มีของเข้าในส่วนของคานิเป๊กนะครับจะมีในส่วนของนี่เลย ทีม VDE ตัวนี้เลย 2,470 บาทนะครับ ตัวนี้เลยขายดีขนาดนะครับผมตอนนี้ของเข้าเลยนะครับผมคัตเตอร์นะครับผมในส่วนของ
เล่นไปเลย
คานิเป๊กกับเข้านะครับผมสามารถเข้ามาเลือกชมได้เลยคานิเป๊กนะครับของดีเข้าแล้วนะครับผม
เรียกว่ากิมหุบกิมทางก็มีนะครับคานิเปก
ของดีเลยจะมาเป็นเซตก็มีนะโจนี่เลยนี่
ว่าของดีเลย
นี่เลย
สำหรับช่างนะครับ
แฮนทูนะครับผม
คือ ครบเลย
ประกอบในส่วนของชุดเกียร์เนาะ
ใช่ครับ
รถยนต์รถไถสบายๆเลยนะครับพี่โจ
อิงสปอร์ก็มีนะครับผม สำหรับ
เรื่องสังกระทรายหน่อยโจเนาะ5 นิ้วสายพานก็มา
กระดาษทรายเนาะ แม่นครับ อ๋อครับผม
support แล้วนะครับมีหลายหลายๆท่านเนาะถามว่ามีกระดาษทรายสำหรับ สายพานก็นี่ตัวนี้ก็มีนะครับผมตัวนี้เป็น 4 ขนาด4 นิ้วคูณ24นะครับผมตัวนี้เลย4 นิ้วคูณ24นะครับผมนี่เลย
ราคาดีครับ
ราคาดีชุด10 ใบนะครับผมแบบนี้เลย
ใช้กันจุกๆไปเลยครับ
เบสซี่เข้ามา นี่เลย เข้ามาแน่นๆเลยสต็อกแน่นๆเลยนะครับสำหรับ ท่านใดเนาะที่ถามหาเบสซี่นะครับเบสซี่ห่างหายไปเมินนะครับตอนนี้กับ เข้าสต็อกมาเรียบร้อยนะครับผมแคมเล็กแคมใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่เข้ามุมมีมาหมดเลยนะครับ เลยจุกๆแบบนี้เลยแบบแป๊บกลับมาแล้วนะครับผมตอนนี้ ตัวเลขพวกนี้อันนี้ขายดีนะครับผมแต่เข้ามาแล้วนะครับสต็อกแน่นๆเลยนะครับผม
ครับผม
แบบนี้นะครับผม ในส่วนของแฮนด์ทูเนาะ
มาขอมาทางนี้ต่อครับมุกมาทางนี้เลย ครับ
ห้องนี้กับห้องงานไหมเนาะอย่างนี้โจแฟลลี่นะครับผม อยากจะมีอย่างพกติดบ้านไว้เนาะ เซตของแฟลลี่ไปเลย แบบนี้เลยชุดค้อนไขควงแบบนี้เลย
เริ่มจากตลับเมตรนะครับทุกบ้านต้องมีครับผม
นะครับผม 120ให้โจถูกขนาด
โอ้ย ราคาถูกราคาดีแล้วก็
นะครับผม
ปืนยิงกาวเนาะ
นี่เลยนี่งานแนะนำเสนอ2เส้นนี้ให้โจ
ครับผม
จะเป็นเซตเริ่มต้นเนาะในงานบ้านเนาะ นี่ก็มีในส่วนของคัตเตอร์ค้อนหงอนเนาะ ไขควงแบนไขควงแฉกกีมทั่วไปนะครับผม
ครับผม
สำหรับในบ้านเราก็ซื้อพกไว้นะครับสบายใจเนาะมีไว้สบายใจ
อันนี้ก็ประมาณ
570นะครับชุดบน แล้วก็ชุดล่างนะครับชุดล่างก็จะมีค้อนหงอน ยิมรวมนะครับไอโจ ตัวไขควงแล้วก็กุญแจเลื่อนตัวนี้กับ760 บาทเองนะครับผมแถมชุดนี้เลยนี่ไอโจสังเกต
ครับผม
เบอร์ C แบรนด์เนาะ C ขนาด 4 ขนาด 6 นะครับไขควงแฉกเบอร์ 1 2 3 นะครับ แล้วก็หัวเฮกนะครับ 4 5 6 แถมมาแบบนี้เลย
ครับผม ยา ยาสามัญประจำบ้านต้องมีแล้ว เซตนี้ก็ต้องมีเหมือนกัน
อ๋อ
ครับผม
ใจเย็นนะโจเนาะค่อยๆอู้กันเลยนะ
อืมวันเสาร์ไงวันเสาร์ไง
ฟังจะเล่นฟัง จะเล่นมุกไปหน่อยเนาะ
อืม วันเสาร์ไง
โอเค
ใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว อยู่กับเธอเฮ้ย ตายแล้ว
นี่ อันนี้นะครับผมอุปกรณ์ติดบ้านเนาะของแบรนด์บอสเปิลนี่ ก็จะมีในส่วนของตัวนี้ ควงงานมือนะครับผมเป็นซีรีส์สีเขียวเนาะ 3.6 โวลต์ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้น 1,350 บาทนะครับเพื่อจะแถมในส่วนของไขควงชุดนี้มานะครับไขควงชุดนี้มาแล้วก็แถมดอกอีกมาให้ พอสมควรนะครับผมแต่ความเด่นของมันก็คือมันจะแถม เพื่อมีลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับไอโจให้โจแผนมาให้ ลูกเล่นเพิ่มเติมมาที่ขวามือสุดนี่เลยไอโจ นี้ สามารถแปลงเป็นหัวเป่าได้
สายแคมป์
ใส่แคมนะครับ
ต้องมี สายวายก็ต้องมี ครับ
สายดื่มนะครับผมมีแคมป์ก็ดื่มเนาะ
ครับผม แล้วก็อันนี้ครับผม
อันนี้เป็นตัวเติมลม
เพื่อ ครับผม
เติมลม
เพื่อยางแบน ก็ต้องมีครับผม
นะครับผมซื้อติดบ้านไว้ตอนนี้มอสมี 5% นะครับสำหรับไอ้ทันใดได้อย่างบอกว่ามี 5% วันนี้วันสุดท้ายนะครับผมวันนี้วันสุดท้ายแล้วสำหรับitoolmartเชียงใหม่เนาะ ฮัตแมทนี่น่าจะเป็นของสแตนเล่ครับผมว่าถ้าเป็นสแตนเล่ในส่วนของ เครื่องมือไร้สายเฮามาแล้วเข้ามานะครับผมอาจจะเข้ามาในส่วนของดีบอลนะครับผมมาสำหรับค่าสีเหลืองเนาะ มาต่อที่ในส่วนของ บอสนะครับผมบอสก็จะมีในส่วนของตัวเติมลมนะครับไอ้โจนี่ซื้อติดรถไว้นะครับผม
ต้องมีครับ
เวลาเขาเดินทางไกลเนาะรถขี่รถเครื่องรถยนต์นะครับซื้อไว้นะครับผม 2,250 นะครับลดอีก 5% นะครับผม ประมาณนี้เลย
นี่คืออย่างหัวเจลอะ นั่นเหรอครับ
ตอนนี้เป็นในส่วนของกาวร้อนนะครับพี่โจ
อ๋อ
นี่16 ออนจะเป็นในส่วนของค้อนหงอนก็อย่างที่ไอ้เพื่อนบอกนะครับผมในส่วนสเตเล่16 ออนเนาะ นี่เลยนะครับผม ประมาณนี้ไอ้โจวันนี้นะ ดูเล่นเล็กน้อย
สแตนลีย์แล้ว
ดีวอลมีดีวอลของยังแน่นอยู่นะครับผมแต่ในส่วนของกล้องนะครับไอทั้งหลายไอเนาะตอนนี้ของจะเริ่มหมดแล้วนะครับผม
รีวอลก็มีนะครับผม
สวัสดีครับคุณโอมีเครื่องเป่าใบไม้บอสไหมนะครับตอนนี้มีเป็นบอสงาน ออดอนะบอสการ์เด้น มาเดินดูนะครับ นี่เลย เป่าใบไม้บอสนะครับผม นี่
มอเตอร์อะไรครับ
เลยจอ นี่เอาใบไม้บอสนะครับมาในส่วนของโมเดล GBL
ครับผมมอเตอร์เป็น
นะครับ
brushless เนาะพี่เป็น
บัลเลตครับผม
brushless แล้วนะครับผม
bi-turbo ด้วยนะครับตัวนี้ความเจ๋งของเปิ้ลเป็น bi-turbo ด้วย นี่แกงกล่องมาสดๆเลยนะครับไปชม แน่จริง นี่ในส่วนของท่อเป่านะโจ
ตัวไฟฟ้า เสียบปลั๊ก
อ๋อตัวไฟฟ้าเสียบตอนนี้ สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับผมเป็นตัวเครื่อง มาทราบว่าเป็นในโซนของสีเขียวหรือว่าสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้นะครับมีเครื่องตัวนี้เลยโจ
ครับผม
บอสการ์เด้นเนาะเป็น bi-turbo ตัวนะครับ bi-turbo ตัวนี้ก็คือถ้าสมมติเราใช้ในส่วนของแบต ที่มันจะเพราะว่าโคคอนะครับผมทำให้ตัวเครื่องแรงขึ้นนะครับผมตัวนี้เลย
สีเขียว
สีเขียวมีขึ้นไปด้านบนเลยครับ เครื่องเป่าดูดใบไม้นะครับผม ครับข้างในนะครับผม นี่เลย น่าจะถูกใจ นะครับผม ตัวนี้เลยนะโจตัวนี้เป่าดูดเนาะตัวนี้ของตัวนี้เนาะ
ตัวนี้เป็นมอเตอร์
นี่เป็นแปลงถ่านอยู่นะครับผม ตัวนี้ราคา 3,460 บาทนะครับ 3,460 บาทมาแถม พร้อมในส่วนของ กระเป๋านะครับขนาด 50 ลิตรนะครับผมประมาณนี้เลย 3,460 บาทนะครับตอนนี้มีลด 5% นะครับผม วันนี้เท่านั้นนะครับผมจนถึง 6 โมงเย็นนะครับผม ตัวนี้เนาะ ประมาณนี้ในส่วนของหม้อโซนสีเขียวนะครับพี่โจ
สักครู่นะครับผม
ประมาณนี้ในส่วนของหม้อโซนเขียวหม้อโซนเขียวก็จะมีในส่วนของเครื่อง ในส่วนที่จะเป็นในส่วนของที่น้ำแรงดันนะครับผมจะเป็นในส่วน Easy และกับ Universal ก็มีนะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่100ถึง140เลยนะครับผม ประมาณนี้ในส่วนของวันนี้นะครับ วันนี้บอสมีลด 5% นะครับจนถึง 6 โมงเย็นนี้นะครับพี่โจบอสมีลด 5% จนถึง
ครับผม
6 โมงเย็นนี้นะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจในแบรนด์ของบอสนะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลย นะครับผมในส่วนของบอสโฟนสีน้ำเงิน และบอสโฟนสีเขียวนะครับลดไปเลย 5% วันนี้วันสุดท้ายนะครับ ผมวันนี้ร้านปิด6โมงเนาะ
ครับ6 โมงเลย
สำหรับitoolmartเชียงใหม่นะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ร้านเปิด8โมงถึง5โมงและวันเสาร์เปิด9โมงถึง6โมงนะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วสำหรับบอส 5%นะครับผมสามารถเข้ามาเลือกชมที่ร้านได้เลยนะครับโปรโมชั่นอื่นยังมีนะครับในโจในส่วนของแบรนด์ J6 เนาะลด 5% SATA 5% นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามา
ครับผม
เลือกพอมาเดินเล่นที่ร้านได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ